สวัสดีครับหนังสือเรื่องนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้นะครับเป็นการรวบรวมธรรมบรรยายชุดมหาวิทยาลัยต่อหางสุนัขนะครับที่หมายถึงการเติมเต็มการให้ความรู้ในเรื่องที่เป็น แก่นแท้ของพุทธศาสนาอย่างสมบูรณ์นะครับ ธรรมบรรยายนี้นะครับอาจารย์พุทธทาส อินทปัญโยได้อธิบายไว้เมื่อได้บรรยายไว้เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2523 ณ บริเวณลานหินโค้งสวนโมกนะครับเนื้อหาภายในอาจารย์อธิบายขยายความธรรมะ ให้ทันต่อยุคสมัยคือเนื่องจากว่าความเปลี่ยนแปลงของสังคมเนี่ยครับไปเน้นการพัฒนาทางวัตถุเพียงอย่างเดียวเนาะทำให้ธรรมะที่เคยใช้สอนกันมาตั้งแต่อดีต ที่อาจจะเคยมีอิทธิพลมากพอที่จะทำให้คนในสังคมยุคนั้นมีศีลธรรมได้แต่ว่า พอในปัจจุบันนี้ครับศีลธรรมเหล่านี้ก็กลายเป็นมีค่าเพียงแค่ใช้ท่องจำกลายเป็นเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเพียงพอที่จะสร้างให้คนเกิดความศรัทธาหรือดึงศีลธรรมกลับมาได้นะครับ ดังนั้นครับธรรมบรรยายในหนังสือเล่มนี้จึงมุ่งเน้นที่จะหยิบยกข้อธรรมต่างๆเหล่านั้นมาปัดฝุ่นอธิบายใหม่ในรูปแบบของท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับ คือเปลี่ยนจากการสอน โดยใช้ทฤษฎีภาษาคนภาษาธรรมของอาจารย์ในการตีความ แล้วก็ยกตัวอย่าง ประกอบเปรียบเทียบนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ มีความเป็นเหตุเป็นผล สอดคล้องกับยุคสมัยที่เน้นตรรกะความเป็นวิทยาศาสตร์ แล้วก็ต้องการที่จะสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวเอง เนื้อหาสาระโดยย่อก็เริ่มจากเรื่องสิ่งที่เป็นคู่ชีวิตครับ สิ่งที่เป็นคู่ชีวิตมนุษย์เนี่ยครับสามารถแบ่งออกเป็นคู่ชีวิตทางโลก หรือทางกายครับกับคู่ชีวิตทางจิตหรือทางธรรมนะครับ สิ่งที่เป็นคู่ชีวิตทางโลกหรือทางกายก็คือสามีภรรยาครับซึ่งทำหน้าที่ในการสืบสกุลตามธรรมชาตินะครับคู่ชีวิตประเภทนี้ก็เป็นเพียงสิ่งชั่วคราวเนาะไม่มีความแน่นอนอาจจะแปรปรวนเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับส่วนสิ่งที่เป็นคู่ชีวิตทางจิต คือธรรมเนี่ยครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการเกิดมาเป็นมนุษย์นะครับที่จะต้องรู้เพราะว่าถ้าไม่รู้เนี่ยจะทำให้ชีวิตเดือดร้อน ตัวธรรมนี่แหละครับที่เป็นคู่ชีวิตที่แท้จริงของมนุษย์ เรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องทิศทั้ง6นะครับทิศทั้ง6เนี่ยครับเป็นสิ่งที่อยู่รายล้อมความเป็นมนุษย์ทุกคนนะครับซึ่งประกอบไปด้วยทิศเบื้องหน้าก็คือบิดามารดานะครับเป็นผู้ให้กำเนิดที่แสดงโลกนี้ให้แก่เรานะครับรวมทั้งเป็น ครูคนแรกที่สอนเราในเรื่องต่างๆนะครับทิศเบื้องหลังก็คือบุตรภรรยานะครับเป็นบุคคลซึ่งเกิดขึ้นที่หลังเรานะครับเกิดตามเรามา ทิศเบื้องซ้ายครับคือมิตรสหายซึ่งเป็นบุคคล ที่คอยอยู่เคียงข้างให้ความช่วยเหลือกับเราในด้านแรงกาย ทิศเบื้องขวาล่ะก็เป็นครูนะครับครูอาจารย์เปรียบเหมือนบุคคลที่คอยให้การอุปการะในด้านสติปัญญา ส่วนทิศเบื้องบนครับก็เป็นสมณพราหมณ์ ผู้ให้การอบรมทางด้านจิตวิญญาณส่งเสริมศีลธรรมให้กับเรานะครับ ทิศเบื้องล่างครับคือบ่าวไพร่ผู้รับใช้นะครับ การปฏิบัติต่อทิศทั้ง6ตามสมควรนะครับก็เท่ากับเป็นการปิดช่องทางของความชั่วร้าย และก็อันตรายต่างๆรอบตัวนะครับอีกทั้งยังคอยเกื้อหนุนนะครับให้เราไม่ตกต่ำทิศเหล่านี้ก็จะช่วยประคับประคองนำทางเราไปสู่ความเจริญนะครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องนรกสวรรค์นะครับคำว่านรกสวรรค์ พิจารณาได้สองในครับคือถ้าพิจารณาในทางโลก ที่คนมักจะพูดถึงกันทั่วไปว่านรกอยู่ใต้ดินสวรรค์อยู่บนฟ้านะครับคนที่ทำกรรมชั่วมากๆพอตายไปก็จะไปเกิดในภพภูมิของนรกชั้นต่างๆตามระดับของผลกรรมซึ่งเป็นตัวแทนของความชั่วร้ายนะครับส่วน ใครที่ทำกรรมดีเมื่อตายไปแล้วก็จะได้ไปเกิดในภพภูมิชั้นสวรรค์นะครับซึ่งเป็นตัวแทนในการ ประพฤติ กรรมด้านที่ดีใช่ไหมครับ การพูดถึงในลักษณะ ตามความหมายเหล่านี้ครับเป็นการพูดถึงนรกสวรรค์หลังความตาย แต่ว่าในอีกในหนึ่งนะครับที่เป็นธรรมชั้นลึกหรือโลกุตตรธรรมครับ ที่ได้กล่าวถึงนรกว่าเมื่อไรก็ตามครับที่จิตของเราเป็นอกุศล หรือมีกิเลสในใจครับเราจะรุ่มร้อนเป็นทุกข์อย่างยิ่ง นั่นแหละครับคือลักษณะของนรก และในทางกลับกันครับถ้าจิตเราเป็นกุศล ปราศจากกิเลสแล้วใจของเราก็จะสงบเย็น ลักษณะนี้ครับ เป็นสวรรค์ นี่คือความหมายของนรกสวรรค์ในแบบปัจจุบัน เรื่องต่อมานะครับก็เป็นเรื่องนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้นะครับความหมายของนิพพานในที่นี้หมายถึงเย็น คือเย็นจากกิเลสต่างๆในแต่ละวันครับจิตของเราอาจจะมีกิเลสเกิดขึ้นได้หลายครั้งแต่ว่าไม่ต้องกังวลนะครับเพราะว่าตัวกิเลสเนี่ยไม่ได้คงอยู่ถาวรต่อเนื่องตลอดเวลาตัวมันเองก็เป็นอนิจจังครับ ในระหว่างที่กิเลสหนึ่งดับไปและกิเลสใหม่เนี่ยยังไม่ได้เกิดครับช่วงเวลาที่เป็นรอยต่อนี้แหละครับเป็นช่วงเวลาที่จิตว่างจากกิเลส นั่นคือนิพพานครับ แต่ก็เป็นแค่นิพพานสั้นๆนะครับเพราะฉะนั้นครับในวันหนึ่งวันหนึ่งครับเราก็สามารถมีนิพพานสั้นๆอย่างนี้ได้หลายๆครั้งครับ แต่ก็ยังไม่ใช่นิพพานถาวรนะครับวิธีการฝึกหรือแนวทางในการปฏิบัติ ให้ได้นิพพานถาวรก็คือการคอยระวังจิตครับไม่ให้กิเลสมันเกิดขึ้นได้ในแต่ละครั้ง เมื่อเราฝึกจิต ให้สามารถลดกิเลสได้1ครั้งก็เท่ากับเป็นการตัดกิเลสในการเกิดของกิเลสได้1ครั้งเช่นกันนะครับดังนั้น ถ้าเราสามารถทำได้บ่อยครั้งเท่าไหร่ก็เท่ากับเป็นการลดจำนวนครั้งของการเกิดกิเลสได้มากเท่านั้นนะครับ เมื่อจิตที่ผ่านการฝึกมาดีแล้วนะครับกิเลสก็ไม่สามารถที่จะก่อตัวขึ้นได้ครับก็จะเกิดนิพพานอย่างถาวรในที่สุด เรื่องถัดมาครับเป็นเรื่องของโพธิหรือกิเลสนะครับ ทั้งสองอย่างนี้ครับมีลักษณะคล้ายกันมากเลยครับแถมยังเกิดจากแหล่งเดียวกันคือจิตหรือวิญญาณนะครับตัวจิตหรือวิญญาณเนี่ยครับก็คือผู้ที่รู้แจ้งในธาตุเมื่อจิตไปรับรู้อะไรแล้วก็เป็นเพียงสภาวะรู้เฉยๆยังไม่เป็นโพธิหรือกิเลสนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่จิตเกิดปรุงแต่ง แล้วเหตุปัจจัยในการปรุงแต่งเนี่ยเป็นไปในทางที่ดีหรือทางธรรมอันนี้ครับก็เรียกว่าโพธิ แต่ถ้า จิต ปรุงแล้วไปในทางอกุศลหรืออธรรมอันนี้เรียกว่ากิเลสครับ ทีนี้ ถ้าลองพิจารณาจากแต่ละเรื่อง ตามที่เล่ามาทั้งหมดนะครับก็อาจจะดูเหมือนว่าเรื่องราวในหนังสือเล่มนี้มันเหมือนไม่ค่อยจะสอดคล้องกันเลย แต่ถ้าลองพิจารณา ดีๆนะครับพิจารณาโดยละเอียดแล้วก็จะ พบว่าเนื้อหาในทุกๆข้อครับ ล้วนเป็นปฏิปทา เพื่อการเข้าถึงสิ่งที่เป็นสาระสูงสุดของพระพุทธศาสนาคือนิพพานทั้งสิ้นครับโดยเรียงลำดับจากเรื่องง่ายๆไปสู่เรื่องที่ทำความเข้าใจยากครับ อาจารย์พุทธทาส กำหนดการเดินเรื่องในแต่ละบท ให้มีความสอดคล้องสืบเนื่องกันจากเรื่องแรกจนถึงเรื่องสุดท้ายนะครับพร้อมกับมีการยกตัวอย่างประกอบเพื่ออธิบายให้เกิดความเข้าใจให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ในหัวข้อสิ่งที่เป็นคู่ชีวิต ท่านต้องการสื่อความหมายว่าสิ่งที่เป็นคู่ชีวิตเนี่ยครับที่แท้จริงแล้วคือธรรมชาติหรือพระธรรม โดยอธิบายถึงความเป็นธรรมชาติในตัวมนุษย์ที่ประกอบไปด้วยกายหรือรูปกับจิตวิญญาณหรือนามนะครับ ให้ทำความเข้าใจธรรมชาติของทั้งสองอย่างซะก่อนนะครับว่ามีคุณลักษณะเป็นอย่างไรมีการทำงานแบบไหนและเราควรจะปฏิบัติต่อธรรมชาติยังไงนะครับเช่นในส่วนของรูปกายนี้ครับ ก็มีธรรมชาติของมันคือร้อนหนาวหิวกระหายเมื่อเกิดความทุกข์ทางกายก็ต้องได้รับการ ดูแลตอบสนองนะหรือได้รับการบรรเทานะครับให้มันทุเลาลงเช่น ออกกำลังกายให้ร่างกายแข็งแรงนะครับมีภูมิต้านทานเชื้อโรคนะครับเมื่อหิวกระหายก็ต้องกินนะครับต้องดื่มเพื่อบรรเทาความหิวความกระหายเมื่อมีอาการเจ็บป่วยก็ต้องรักษาไปตามอาการเพื่อบรรเทาอาการเจ็บป่วยบรรเทาความทุกข์ทรมาน นั้นๆนะครับที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าการปฏิบัติต่อกายนี้นะครับก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความพอดี เพราะว่าถ้าสนองความต้องการ มากเกินไปครับก็จะกลายเป็นกิเลสจะเกิดความทุกข์นะครับ ส่วนที่2ก็คือจิตวิญญาณหรือนาม ว่าด้วยการรับรู้ผัสสะผ่านทางอายตนะ หูตาจมูกลิ้นกายและก็ใจ ลักษณะธรรมชาติของมันก็คือเมื่อมีการรับรู้หรือสัมผัสเกิดขึ้น ลำดับต่อมาก็จะเกิดความรู้สึกสุขทุกข์หรือเฉยๆถ้าไม่มีสติรู้ทันก็จะกลายเป็นความเพลินหรือกิเลส เมื่อมีการสะสมบ่อยๆครับก็จะเกิดอนุสัยหรือความเคยชิน แต่ว่าถ้าเรามีสติรู้เท่าทันแล้วก็นะครับก็ให้ละหรือทิ้งความรู้สึกนั้นๆซะเพื่อไม่ให้เกิดการปรุงต่อ เมื่อเรามีสติดับกิเลสได้ครั้งหนึ่งท่านอาจารย์เรียกว่าการดับเย็นนะครับหรือนิพพานชั่วคราว ในการดับกิเลสได้ครั้งหนึ่งก็เท่ากับเป็นการได้นิพพานชั่วคราวครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อมีการฝึกดับกิเลสเช่นนี้บ่อยๆเข้าครับจนกระทั่งไม่ให้กิเลสสามารถเกิดขึ้นได้อีกลักษณะนี้ท่านเรียกว่านิพพานถาวร ความสุขในชั้นจิตนี้นะครับจะสุขและก็บริสุทธิ์ขึ้นไปมากนะครับเพราะว่าไม่มีอาการของความทุกข์ที่แฝงมากับการเสพกามอามิตรเช่นความหวาดระแวงเบื่อหน่ายรันทดนะครับดังนั้นการอธิบายสิ่งที่เป็นคู่ชีวิตในมิติของอาจารย์พุทธทาสที่แยกออกเป็นกายหรือรูปกับจิตหรือนามว่าคู่ชีวิตที่แท้จริงนั้นนะครับไม่จำเป็นต้องไปตามหาที่ไหนเลยครับเพราะว่าทั้งสองสิ่ง ล้วนอยู่ในตัวเรา เมื่อทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เป็นคู่ชีวิตคืออะไรแล้วท่านก็จะสอนต่อครับว่าสิ่งนั้นมีคุณสมบัติอย่างไร เราควรจะปฏิบัติต่อสิ่งนั้นยังไงตามลำดับนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นการอธิบายสภาพธรรมหรือธรรมชาติที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบท่านอาจารย์พุทธทาสมากๆเลย ซึ่งสามารถอธิบายได้ชัดเจนเป็นระบบระเบียบง่ายต่อการทำความเข้าใจนะครับเป็นการแสดงถึงภูมิรู้ภูมิธรรมของอาจารย์พุทธทาสที่มีความเข้าใจในธรรมอย่างลึกซึ้ง ในหัวข้อทิศทั้ง6ครับท่านอาจารย์ก็ได้มีการอธิบายเปรียบทิศเบื้องหน้า ก็คือพ่อแม่เนาะโดยการให้เหตุผลว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ที่เกิดมาก่อนเราเดินทางมาก่อนนับว่าเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหน้าเรา แถมยังเปรียบพ่อแม่เนี่ยในฐานะพรหมคือผู้มีเมตตาต่อบุตรอย่างหาบุคคลใดมาเปรียบได้ยากนะครับ บิดามารดาเป็นเสมือนพระอรหันต์ครับในแง่มุมที่เป็นผู้ที่มีพระคุณมาก ดังนั้นการตอบแทนบุญคุณบิดามารดาอย่างสูงสุดในทางพุทธศาสนาก็คือการเปลี่ยนผู้ที่ยังมีมิจฉาทิฏฐิให้กลายเป็นสัมมาทิฏฐิ ในส่วนของทิศเบื้องหน้า ไม่ใช่ครับในส่วนของทิศเบื้องหลังคือบุตรภรรยานะครับอาจารย์ให้เหตุผลว่า บุตรภรรยาเนี่ยครับเป็นผู้ที่มาทีหลังครับและเราเนี่ยยังเป็นผู้ที่ให้กำเนิดบุคคลทั้งสองด้วยนะครับ การปฏิบัติต่อบุคคลทั้งสองในฐานะผู้สืบเผ่าพันธุ์และพัฒนาเขาให้มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นครับท่านได้กล่าวว่าบุตรเนี่ยครับควรมีความ พัฒนาเจริญก้าวหน้าทางด้านจิตวิญญาณมากกว่าพ่อแม่เสมือนหนึ่งว่าเป็นผู้ที่ได้รับมรดกแล้วนะครับก็ต้องคอยพัฒนาต่อยอดทรัพย์สินให้มันพอกพูนยิ่งยิ่งขึ้นไปทำนองนั้นนะครับ ดังนั้นครับการดำรงเผ่าพันธุ์ก็ มีเป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนาจิตวิญญาณให้สูงขึ้นจนถึงพระนิพพานเป็นที่สุด ทิศต่อมาเป็นทิศเบื้องซ้ายเนาะ เปรียบเป็นมิตรสหายผู้ซึ่งแวดล้อมคอยให้ความช่วยเหลือทางด้านแรงกาย ในยามที่เรามีปัญหา การตอบแทนทิศเบื้องซ้ายหรือมิตรเนี่ยครับหรือเพื่อนเนี่ยก็คือปฏิบัติกับเขาแบบเดียวกับที่ เราอยากให้เขาปฏิบัติกับเรานะครับเราทำยังไงกับเขาเขาก็จะทำยังไง <laughs> เอาใหม่ เราปฏิบัติต่อเขาอย่างไรเขาก็จะปฏิบัติต่อเราเช่นนั้นนะครับ ทิศเบื้องขวาก็เปรียบเป็นครูอาจารย์ที่คอยให้ความช่วยเหลือในด้านสติปัญญานะครับพัฒนาให้เรามีความฉลาดคิดแก้ปัญหาต่างๆเราก็เลยควรให้ความเคารพ ครูอาจารย์ในฐานะเป็นผู้ที่คอยให้ปัญญาแก่เรานะครับช่วยยกจิตวิญญาณของเราให้สูงขึ้น ส่วนทิศเบื้องบนครับท่านเปรียบว่าเป็นสมณพราหมณ์ซึ่งถ้าเปรียบกับยุคปัจจุบันเนี่ยก็คงจะเป็นพระสงฆ์นะครับผู้ที่คอยยกระดับจิตใจให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ และในฐานะเป็นผู้ที่คอยรักษาพระธรรมวินัยให้ดำรงอยู่ เพื่อนำพาสัตว์ทั้งหลายให้ได้รับประโยชน์อย่างสูงสุดในศาสนา ทั้งในแง่ของการเป็นผู้ประพฤติปฏิบัติและการรักษาศีลที่บริสุทธิ์ ซึ่งยกให้ท่านเป็นเนื้อนาบุญอันยิ่งใหญ่ ทิศสุดท้ายครับคือทิศเบื้องล่างนะครับได้แก่ข้าทาสบริวารการอยู่ด้วยกันอย่างเอื้อเฟื้อนะครับคือ การให้ความช่วยเหลือเขาให้เหมาะสมแก่ฐานะนะครับและเขาก็จะตอบแทนเราอย่างเต็มกำลังด้วยการจงรักภักดีนะครับดังนั้นการปฏิบัติต่อทิศทั้ง6อย่างถูกต้องครับเป็นการอุดรอยรั่วจุดอ่อนต่างๆของชีวิตนะครับ และทิศต่างๆเนี่ยครับจะคอยหนุนนำความเจริญความสำเร็จในชีวิตนะครับมาสู่เรา เรื่องนรกสวรรค์นะครับ ท่านต้องการสื่อให้เราเกิดความเข้าใจในความหมายของคำว่า นรกสวรรค์ใน2มิติคือมิติที่ถือปฏิบัติกันมาแต่โบราณที่มีความเชื่อว่าสวรรค์อยู่บนฟ้านรกอยู่ใต้ดิน กับอีกมิติหนึ่งที่ นรกสวรรค์ ที่เป็นนรกสวรรค์ตามแบบภาษาธรรมคือสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะครับ อาจารย์ได้กล่าวว่านรกในแบบที่เชื่อมาตั้งแต่ก่อนที่จะมีพุทธศาสนาเนี่ยครับเป็นการสืบทอดต่อกันมากระทั่งมีปรากฏในหนังสือไตรภูมิพระร่วงที่มีการพูดถึงนรกในชั้นต่างๆตามลำดับ ตั้งแต่ระดับชั้นเบาไปจนถึงชั้นที่มีความทุกข์ทรมานอย่างหนักที่สุดหรือที่เรียกว่าชั้นอเวจีนะครับ เป็นนรกแบบหลังความตายครับไม่สามารถที่จะหยิบยกหรือหาหลักฐานมาพิสูจน์กันได้ท่านจึงเสนอ นรกสวรรค์ในแบบภาษาธรรมคือ สวรรค์ในอกนรกในใจก็คือสวรรค์นรกที่ผ่านเข้ามาทางอายตนะทั้ง6คือการรับรู้และเสพโลกโดยผ่านทางทวารทั้ง6คือหูตาจมูกลิ้นกายใจนะครับโดยลักษณะที่เรียกว่าอาการ6คือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์นะครับ โดยได้เปรียบเทียบนรกในภาษาคนและภาษาธรรมว่านรกคือความร้อนใจ สัตว์เดรัจฉานคือความโง่ เปรตคือความหิว อสุรกายคือความกลัว เมื่อใดก็ตามครับที่เราร้อนใจเราก็จะกลายเป็นสัตว์นรก เมื่อใดก็ตามที่เราโง่ก็จะกลายเป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อใดก็ตามที่เราหิวด้วยกิเลสเราก็จะกลายเป็นเปรต และเมื่อไหร่ที่เรากลัวอย่างไม่มีเหตุผล เราก็จะเป็นอสุรกายในร่างมนุษย์ครับ นี่เป็นการอธิบายนรกในแบบที่เกิดจากอายตนะที่สัมผัสได้สามารถพิสูจน์กันได้ในชาตินี้ โดยช่องทางหูตาจมูกลิ้นกายใจนะครับส่วนสวรรค์ตามแบบภาษาคนในโบราณก็คือสวรรค์ในชั้นกามาวจร รูปาวจร และอรูปาวจรเหล่านี้คือสวรรค์ตามชั้นความเชื่อแต่ก่อนนะครับท่านอาจารย์ก็ได้ให้ความหมายสวรรค์ในภาษาธรรมเหมือนกันครับว่าเป็นสิ่งที่น่ารื่นรมน่าปรารถนา ท่านเปรียบสวรรค์ชั้นกามาวจรคือการได้รับความสุขในระดับที่ต่ำสุด เช่น เมื่อเราได้รับความสุขความพอใจทางกามารมณ์เรียกว่ากามาวจรใช่ไหมครับสวรรค์ในชั้นรูปาวสวรรค์ในชั้นรูปาวจรก็คือความสุขที่สูงขึ้นมาปราศจากกามารมณ์เช่นความสุขที่เกิดจากการได้ครอบครองวัตถุสิ่งของอันเป็นที่รักที่พอใจนะครับส่วนอรูปาวจรก็คือสวรรค์ชั้นสูงสุดปราศจากทั้งกามและรูปเป็นความสุขที่เนื่องด้วยความสุขทางจิตทางใจเช่นความสุขที่เกิดจากบุญกุศลการรักษาศีลหรือจิตที่เป็นสมาธิ อาจารย์ได้กล่าวย้ำถึงนรกสวรรค์ในภาษาธรรมว่า เมื่อใดจิตเราเป็นอกุศล เมื่อนั้นก็เท่ากับเรากำลังตกนรก และเมื่อใดจิตเราเป็นกุศล เมื่อนั้นเราก็ได้ขึ้นสวรรค์ หรือที่เรียกว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนะครับ อาจารย์เห็นว่าความเชื่อเรื่องนรกสวรรค์แบบดั้งเดิมนะครับไม่มี อิทธิพลต่อคนในปัจจุบันหรือไม่จูงใจ ให้คนมีศีลธรรมได้อีกต่อไปครับท่านก็เลยนำเสนอนรกสวรรค์ในแบบที่เป็น สวรรค์ในอกนรกในใจนะครับเพราะว่าสวรรค์นรกชนิดนี้สามารถที่จะพิสูจน์กันได้ด้วยตัวเอง เป็นนรกสวรรค์ที่อายตนะ เพราะว่าทุกคนเนี่ยล้วนต้องมีอายตนะด้วยกันทั้งสิ้น ท่านได้เสนอเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจว่าคนเราครับมีศักยภาพพอที่จะควบคุมนรกสวรรค์ได้ เราสามารถที่จะปิดนรกและเปิดสวรรค์ได้ด้วยอายตนะที่มี ท่านชี้ไปว่า นอกจากสามารถสัมผัสสวรรค์ในปัจจุบันได้แล้วครับถ้าหมั่นฝึกปฏิบัติรักษาจิตอย่างมั่นคงแน่วแน่ ถ้าว่าจะต้องตายจริงๆเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าเราได้ทำการปิดกั้นนรกเอาไว้แล้ว และประตูสวรรค์เนี่ยเราก็ได้ทำการเปิดเอาไว้แล้วเช่นกันนะครับเท่ากับว่าเป็นการรับประกันทั้งในชาตินี้และก็ชาติหน้า ไปที่หัวข้อนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้ครับ เป็นหัวใจสำคัญของหนังสือเล่มนี้ครับที่ต้องเข้าใจเนื้อหาอย่างแจ่มแจ้งครับโดยท่านได้นำเสนออย่างเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของท่านเลยขณะเดียวกันก็ยังคงความสอดคล้อง กับหลักเชื่อเดิมเช่นในประเด็นที่ว่าการที่จะได้นิพพานนั้นต้องสะสมบารมีมาเป็นหมื่นแสนชาติซะก่อน ท่านเปรียบคำว่าหมื่นแสนชาติในภาษาคนที่ต้องเกิดและตาย มาเป็นแบบภาษาธรรมครับเพื่อให้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้น คือชาติในความหมายการเกิดขึ้นแห่งอุปทานหรือกิเลสแต่ละครั้งนับได้ว่าเป็นชาติหนึ่งชาติหนึ่ง ซึ่งถือได้ว่าวันหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งนั้นชาติการเกิดตายมีได้หลายหมื่นหลายแสนครั้งนะครับเท่ากับว่า ครบรอบของการสะสมบำเพ็ญบารมีเพื่อที่จะได้นิพพานในชาติภพนี้แล้วล่ะครับ ส่วนการปฏิบัติให้ได้มาซึ่งนิพพานนั้นนะครับท่านก็ได้อธิบายไว้ในลักษณะของนิพพานระยะสั้น นิพพานชั่วขณะหรือนิพพานเล็กๆน้อยๆคือลักษณะของสภาวะดับเย็นจากกิเลสเช่นว่าเราเกิดกิเลสขึ้นครั้งหนึ่ง แล้วมีสติรู้ทันดับกิเลสได้ทันซึ่งประโยชน์ของนิพพานระยะสั้นเนี่ยจะช่วยให้ชีวิตของเรามีความเป็นปกติอยู่ได้ไม่ว้าวุ่นไม่เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา เพราะว่าโดยปกติแล้วคนเราเนี่ยถ้ามีกิเลสเกิดขึ้นนะครับแล้วทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับชีวิตก็จะทุกข์ร้อนอย่างแสนสาหัส แต่ว่าธรรมชาติของกิเลสนะครับเมื่อมันเกิดขึ้น มันก็จะดับเองได้ครับการดับนี่แหละครับที่อาจารย์พุทธทาสเรียกว่านิพพานชั่วครู่หรือนิพพานระยะสั้น กิเลสเมื่อเกิดได้ครั้งหนึ่งก็จะมีการสะสม และเพิ่มพูนกำลังที่จะก่อให้เกิดกิเลสต่อไปเรื่อยๆ ถ้าปล่อยให้เกิดขึ้นบ่อยๆก็จะกลายเป็นความเคยชินหรืออนุสัยนะครับตัวนิพพานระยะสั้นนี้เองครับจะเป็นตัวทำลายอนุสัย คือการดับกิเลสได้ครั้งหนึ่งเท่ากับทำลายอนุสัยได้ครั้งหนึ่งเช่นกันนะครับ เมื่อปฏิบัติจนชำนาญครับในที่สุดก็จะกลายเป็นการทำลาย อนุสัยจนหมดสิ้น ทำให้จิตมีกำลังมากพอที่จะไม่เหลือเชื้อให้กิเลสเกิดขึ้นได้อีกนะครับเมื่อปฏิบัติได้ถึงขั้นตอนนั้นนะครับก็จะได้นิพพานถาวรอันเป็นเป้าหมายในที่สุด ซึ่งเป็นมุมการนำเสนอที่ท้าทายความรู้และความเชื่อเดิมอย่างมากนะครับอาจารย์พุทธทาสได้อธิบายในแบบของท่านรวม กับการยึดหลัก ตามแนวทางคำสอนของพุทธองค์คือ ท่านจะเชื่อของท่านเป็นอย่างนั้นเราไม่ตำหนิเราไม่คัดค้าน แต่เราจะเชื่อของเราแบบนี้นี่อาจารย์พุทธทาสกล่าวไว้แบบนี้นะครับ การอธิบายเรื่องโพธิหรือกิเลสนะครับอาจารย์ต้องการอธิบายให้เราเข้าใจความหมายของโพธิและกิเลสได้อย่างถูกต้องอีกทั้งยังเป็นการบอกถึงความจำเป็น ในการพัฒนาโพธิให้สามารถ เอาชนะกิเลสได้อย่างถาวรนะครับ แล้วก็จะได้มรรคผลสูงสุด อยู่ที่พระนิพพานเนาะ ซึ่งท่านได้อธิบายไว้อย่างนี้ครับว่าทั้งโพธิและกิเลสเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดมาจากแหล่งเดียวกันคือตัวจิตหรือวิญญาณ จากนั้นก็จะมีการปรุงแต่งออกไปในทางกิเลส บ้างในทางโพธิบ้างนะครับ คุณสมบัติทั้งสองอย่างนี้ครับมีความขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลาผัดกันแพ้ผัดกันชนะอยู่ตลอดเวลาถ้าฝ่ายไหนชนะจิตก็จะไหลไปกับฝ่ายนั้นเช่นว่าเมื่อตัวที่เป็นกิเลสชนะพฤติกรรมก็จะไหลไปกับฝ่ายกิเลสเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวธรรมะกับอธรรม มนุษย์เป็นสัตว์ที่สามารถพัฒนาได้ครับ การเป็นผู้มีปัญญาย่อมเห็นถึงประโยชน์ของโพธิ และพยายามที่จะพัฒนาโพธิให้สามารถเอาชนะกิเลสได้ แนวทางในการพัฒนาโพธิที่ท่านอาจารย์พุทธทาสได้กล่าวไว้คือการใช้หลักธรรมบารมี 10 ข้อครับ เพื่อที่จะพัฒนาโพธิ หลักนี้ก็ได้แก่ 1. การให้เพื่อทำลายความเห็นแก่ตัวครับ 2. มีศีลเพื่อควบคุมไม่ให้มีความผิดพลาดทางกายวาจานะครับ 3 เนี่ยก็ให้ออกมาซะจากกามนะครับ 4 เนี่ยครับก็มีปัญญารู้ทุกสิ่งที่ควรจะรู้ 5 ครับมีความกล้าหาญภาคเพียรก็คือวิริยะนะครับ 6 นะครับก็มีขันติอดทนอดกลั้น 7 นะครับมีสัจจะซื่อตรงต่ออุดมคติของความเป็นโพธิ 8 ตั้งมั่น 9 เมตตาความเมตตานี่คือมิตรภาพนะครับ ใครบอกว่าเป็นเพื่อนกันแต่ไม่มีเมตตานี้ไม่ใช่แล้วนะครับ 10 อุเบกขาครับการวางเฉยอย่างถูกต้อง เมื่อพัฒนาตามหลักบารมี 10 ประการนี้นะครับอย่างบริบูรณ์ก็เท่ากับว่าเป็นการพัฒนาโพธิอย่างเต็มรอบนะครับผลก็คือจะเป็นผู้ชนะกิเลสตลอดกาลหรือที่เรียกว่าโพธิสัตว์ แล้วก็จะถึงหมุดหมายปลายทางก็คือพระนิพพานในที่สุดครับ ก็อย่าลืมกันนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับนิพพานที่นี่และเดี๋ยวนี้นะครับเป็นการรวบรวมธรรมบรรยายของอาจารย์ลองไปหาอ่านกันดูนะครับแล้วก็ลองมาคอมเมนต์คุยกันครับว่า ได้เนื้อหาอย่างที่ผมมาแนะนำเอาไว้หรือเปล่านะครับหรือมีความเห็นแตกต่างยังไงก็เอามาแชร์กันครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ